ตามที่สำนักองค์การรัฐสภาระหว่างประเทศได้ใช้ WonderFi เวอร์ชันสอง เป็นช่องทางข้อมูลในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์อีกช่องทางหนึ่ง เพื่อสนับสนุนและอำนวยความสะดวกให้แก่คณะผู้แทนรัฐสภาที่เดินทางเข้าร่วมการประชุมในต่างประเทศผู้เข้าร่วมการประชุมสามารถสืบค้นและดูเอกสารได้จากสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตได้อย่างสะดวกและรวดเร็วคณะทำงานการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐของสำนัก
โดย คณะ
ได้จัดทำวิดีทัศน์แนะนำขั้นตอนการใช้งาน เพื่อความเข้าใจมากขึ้นและสะดวกต่อการใช้งานค่ะ WonderFi เวอร์ชันสอง คือแอปพลิเคชันของสำนักองค์การรัฐสภาระหว่างประเทศ ที่ต่อยอดจาก WonderFi Application เดิมทำไว้เพื่อสนับสนุนการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมรัฐสภาระหว่างประเทศของรัฐสภาไทย
ที่จัด
โดยเวอร์ชันสอง เพิ่มการประชุมที่รัฐสภาไทย ส่งคณะผู้แทนรัฐสภาเข้าร่วมการประชุมในต่างประเทศความช่วยเหลือของสำนักสารสนเทศ
ด้วย
เราได้รับ username และ password กลาง โดยคณะทำงานจะแจ้งเวียนภายในผ่านระบบสารบรรณข้าราชการของสำนักสามารถใช้เข้าดูข้อมูลของทุกการประชุมได้
ซึ่ง
จากเดิมที่แยกเฉพาะรายการประชุม อย่างไรก็ตาม ในส่วนของคณะผู้แทน จะยังคงใช้ username และ password แยกเฉพาะตามรายการประชุม ความปลอดภัยของข้อมูลตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแอปพลิเคชันนี้ประกอบด้วย
ใน
หมวดหมู่จำแนกตามกรอบเนื้อหาที่จำเป็น เช่น หมวดข้อมูลทั่วไป กำหนดการประชุม เอกสารต่างๆ เอกสารสนับสนุนจากหน่วยงาน รายชื่อคณะผู้แทน ภาพการประชุม ข้อมูลสถานเอกอัครราชทูต ช่องทางติดต่อฝ่ายเลขานุการ และการแจ้งเตือน สำหรับการนำลงข้อมูลจะยังคงนำลงผ่านสำนักสารสนเทศ ซึ่งในอนาคตสำนักสารสนเทศจะพัฒนาแอปพลิเคชันดังกล่าว เพื่อที่เราจะสามารถนำข้อมูลลงเองได้ด้วยค่ะ
ทั้งนี้
สามารถดาวน์โหลดเอกสารการใช้งานเพิ่มเติมได้จาก คิว อาร์ Code ที่แสดงหน้า Presentation นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ